คุณผู้ชมดูข้อมูลตรงนี้แล้วคุณผู้ชมจะตกใจ มีข้อมูลจากบริษัทประกันนะคะที่ดูแลรถบัสคันที่เกิดเหตุเขาบอกว่ารถบัสคันนี้จดทะเบียนครั้งแรก สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม
สิบสาม
ใช้งานมา ห้าสิบสี่ ปีแล้วค่ะ
อืม
โดยระบุเป็นประเภทรถโดยสารไม่ประจำทางมีที่นั่ง สี่สิบเอ็ด ที่นั่ง ตอนที่ยื่นขนส่งไม่ได้ยื่นจดทะเบียนว่าติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี ด้วยค่ะ แต่ตอนที่สมัครกับบริษัทประกันภัยยื่นว่ารถบัสคันนี้ติดแก๊ส เอ็น จี วี แต่คุณผู้ชมฟังตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ถังแก๊ส ที่ใช้งานกับรถบัสคันนี้ ใช้งานมาแล้ว สิบห้า ปี จะหมดอายุปี หกเก้า
ค่ะ
ทั้งตัวรถ ทั้งถังแก๊ส เอ็น จี วี ใช้งานมานานมากนะคะ ทีนี้ยังไม่หมดค่ะ รถบัสคันนี้เป็นรถดัดแปลงตัวถัง จากรถยี่ห้อหนึ่ง แต่เอาเครื่องยนต์จากรถอีกยี่ห้อหนึ่งมาใส่
ค่ะ
โอ้โห
อืม
ประเด็นตรงนี้สำคัญค่ะ คือต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับกรมการขนส่งทางบกนะคะ ว่าไอ้ดัดแปลงเนี่ย มันดัดแปลงช่วงไหนยังไง ได้มาตรฐานหรือเปล่า แล้วการตรวจสอบรถประจำปีอย่างเงี้ย ผ่านมาได้ยังไง คุณผู้ชมคะ ตัวแทนบริษัท พาผู้ประกอบการเข้าให้ปากคำกับตำรวจสภ.คูคตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของรถนะคะ คือทางผู้ประกอบการรถบัสคันนี้ ก่อนอื่นเลยแน่นอนเขาก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขายืนยันว่าจะมีการเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต แต่ เขาอ้างว่ารถผ่านการตรวจสภาพดัดแปลงติดตั้งระบบแก๊ส ผ่านการตรวจสภาพทุกอย่าง ผ่านการตรวจสอบทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหลังจากนำรถเข้าไปตรวจสอบ ได้รับการอนุมัติให้ใช้งาน เขาก็นำรถมาใช้งานตามปกติ
ค่ะ
เขาอ้างเอาไว้แบบนี้นะ เขาบอกว่าจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องด้วยค่ะ ประเด็นต่อมาค่ะคำถามสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือประตูฉุกเฉินของรถบัสคันที่เกิดเหตุทำไมช่วงเวลาที่เกิดเหตุเปิดประตูรถไม่ได้
เพราะมีคนพยายามจะเปิดช่วยตอนแรกเนาะ แต่เปิดไม่ออก
ใช่ค่ะ ก็เลยเกิดคำถามเยอะมากว่าประตูฉุกเฉินเนี่ยมันต้องสามารถเปิดได้ในยามฉุกเฉินจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดจากด้านในรถหรือการเปิดจากด้านนอกเมื่อมีคนมาช่วย แต่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเปิดไม่ได้ คุณครูที่มาช่วยเหลือรถบัสคันนี้ที่มากับรถบัสคันที่สามนะ แล้วเขาเห็นคันที่สองเกิดเหตุ เขาจอดรถแล้ววิ่งมาช่วย แกบอกเลยว่าถ้าประตูฉุกเฉินสามารถเปิดได้ ความสูญเสียจะไม่มากขนาดนี้ค่ะ ทีนี้เรื่องของประตู ทางผู้ประกอบการรถบัสคันนี้บอกว่า ประตูเปิดได้ จริงๆแล้วประตูเปิดได้ค่ะแต่เขาอ้างว่ามันหนัก ครูกับนักเรียนอาจไม่มีแรงในการเปิดประตูฉุกเฉิน
อืม
อืม ก็ไม่แน่ใจว่าคำชี้แจงนี้จะ
ฟังขึ้นไหม
ยังไงนะคะเขาอ้างว่าประตูเปิดได้แต่มันหนักจนคุณครูและนักเรียนไม่สามารถใช้แรงอย่างเพียงพอในการเปิด
เนาะ
ส่วนการเยียวยาค่ะ ทางบริษัทบอกว่าจะมีการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต คนละ ห้าแสน บาท ประกันกลุ่มคนละ แปดหมื่น บาท แล้วก็มีการทำประกันประเภทสามภาคสมัครใจของบริษัทประกันภัยทุนประกันสิบล้านเนี่ยค่ะก็จะให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกรายละ ห้าแสน บาท ส่วนค่ารักษาพยาบาลคนเจ็บ ก็ได้มีการทำประกันเอาไว้เหมือนกันเบื้องต้นจะดูแลค่ารักษาพยาบาลให้กับคนเจ็บ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทแต่ตัวเงินไม่ว่าจะมากมายขนาดไหนมิ้วมองว่า มันไม่ คุ้มค่ากับความสูญเสียที่เสียไปในครั้งนี้จริงๆนะคะ